ครับ ซื้อกระบะที่เพชรยนต์นะครับ ที่เพชรยนต์นะ บอกเลยต้องติดต่อหาเป้นะครับเพราะบอกเลยว่าวันนี้จัดโปรให้คุ้มๆนะครับ มาอัปเดตกันกระบะเข้าใหม่นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่สิบ คันนะครับ อีซูซุนิสสันโตโยต้านะครับแคปก็มี สี่ ประตูก็มีครบหมดฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ มีราคาเงินสดด้วย หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ ก็มีให้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้พาไปดูด้านหลังนะครับ เรียงยาวไปแล้วเป็นตับเลยประมาณ สามสิบ คันนะครับ กระบะเข้าใหม่ทั้งนั้นเลย ราคาตั้งแต่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สองแสน สามแสน เจ็ดแสน แปดแสน มีครบหมด ปีใหม่ปีเก่าครบที่นี่ครับ อยากได้กระบะสวยสักคันมือสองนะครับ ต้องกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ รถสวยก่อนใครทุกวันลงทุกวัน หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาดูอัปเดตสต็อกตรงนี้นะครับ กระบะสวยๆนะครับ รอท่านอยู่ คัดเกรดมาให้แล้วทุกคันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ กระบะตรงนี้นะครับ เป็นรีโวนะครับรีโวสี่ประตูแคป แล้วก็ตัวเตี้ยตัวสูงมีครบหมด เกียร์ manual ก็มีนะครับ หน้าใหม่หน้าเก่าหน้ารอและหน้าใช้ด้วยนะครับ มาหน้าฝนแบบนี้ใครไม่มีกระบะใช้ ผมบอกเลยว่าเปียกฝนนะครับ ช่วงนี้กำลังหน้าปลูกเลย เรียกว่าหน้าปลูกวงปลูกมันปลูกข้าวต่างๆนะครับ หรือใช้งานใช้งานวิ่งคงวิ่งของขายของทำธุรกิจต่างๆ ต้องใช้รถครับ คุ้มกว่าผ่อนเบาๆหกเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ มา มาดูกันนะครับ เริ่มจากนะครับด้านหน้าเลยแรกๆคันนี้นะครับ กระบะเอาตัวหน้าใหม่ไปนะครับ ครั้งก่อนมาเป็นสีน้ำเงินเนาะขายเรียบร้อยนะครับ ลงปุ๊บลูกค้าสนใจซื้อปั๊บเลย ตัวนี้เป็นกระบะปียี่สิบสองเกียร์ออโต้นะครับหกแสน ห้าหมื่นเก้าพันรถปียี่สิบสองรถสองปีนะครับรถสองปีนะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ คันนี้ warranty ศูนย์บอกเลยว่าเหลือแน่นอนนะครับทำไมน้อยหลักหมื่นนะ คันนี้หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับตัวได้ตัวมิด สองจุดสี่ นะครับ ตัวใหม่หน้าใหม่ช่วงล่าง Super Flex ครับ ช่วงล่างที่รองรับการสะเทือนอย่างดีนะครับ มีให้เหมือนกันนะครับ ตัวมิดจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์ parking มีให้ครบนะครับ สวยเดิมนะครับ สี่ประตูออโต้ช่วงล่าง Super Flex Carryboy มีให้ครบนะครับ แม็กแท้ยางใหม่ๆ เดิมๆครับ หรือจะเอาเป็นกระบะแคปคุณเป้มีไหมนี่ครับ กระบะแคปตัวนี้รุ่นนี้ขายดีมาก เป็นตัวแคปออโต้นะครับ บรรทุกก็ได้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ตอบโจทย์นะ เพราะบอกเลยว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วสมัยนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัว e พัทปี ยี่สิบ ราคาอยู่แค่ ห้าแสนกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน เอ้ย ขออภัย สี่แสน นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาถูกๆเบาๆครับ คันนี้ได้ตัว e พัทด้วย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ครบนะครับ สเปคตัวท็อปนะ มีกล้องให้นะครับ มีกล้องถอยพร้อมจอให้นะครับ ตัว e พัทจะมีกล้องให้นะครับ ถ้าตัว e เฉยๆจะไม่มีให้นะครับ สนใจโทรหาเป้นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่กรุงเทพนะครับเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ ปักหมุดมาหาได้เลย หรือ add ไลน์มาจะส่ง location ให้ เปิดทุกวันทำการไม่มีวันปิดเนาะอยากได้กระบะสวยไปใช้โทรหาเลยนะครับ นัดมาดูรถได้ครับ ทดลองขับได้ทุกคันนะครับ และบอกเลยว่ารถเรามี warranty รับประกันให้ รับประกันให้เลยว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีย้อมนะ ไม่มีย้อมแบบนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ติดจองแล้วซื้อสดนะ ถ้าไม่ยกเลิกนะ ลูกค้าซื้อสดนะครับ คันนี้นะ ลูกค้าซื้อสดแล้วนะครับ ประมาณ หกแสน บาท ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน หกแสน ประมาณนี้นะครับ ปี สิบเก้า เกียร์ manual นะ แต่มีคันหนึ่งสีขาว แต่ปีใหม่กว่านะครับ น่าจะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ใครที่หากระบะเกียร์ manual อ่ะมีไหมคุณเป้ปีเก่าๆครับ ราคาเบาๆไม่ข้าม สามแสน นะครับ ย้ำว่าไม่ข้าม สามแสน นะครับ ซื้อสดคันนี้ไม่มีแวตนะครับ ไม่มีแวตด้วยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาไปเลยครับ คันนี้คุ้มๆ คันนี้มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทนะครับ สองเก้าเก้า ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ เครื่อง สองจุดห้า ตัว Z นะครับ เป็นกระบะดีเซล ตัวแคปยกสูง Highlander แม็ก เนี่ย ผมบอกเลยโคตรคุ้ม แม็กแพงนะครับ แม็กแพงนะ แม็กนี่หลายหมื่นเลยนะครับ แม็กตัว มิว Ultimate มาใส่ ยางใหม่ แม็กแท้ กริปกริป เกียร์ manual ครับ ตัวยกสูงนะ สนใจโทรมาครับ อันนี้ Fortuner นะครับ รถครอบครัวนะครับ อ่ะ แถมไปด้วยแล้วกัน รถครอบครัวครับ คันนี้ ห้าแสน อ่า ขอไปไป แปดแสนสี่หมื่นเก้า สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด ไมล์แสนห้านะครับ รถครอบครัวนะ มากันต่อครับ คันนี้ราคาไม่ทราบนะครับ ราคาไม่ทราบไม่พูดนะ เป็นตัวหน้าใหม่นะหมูป่านะครับ สี่แสนกว่าแน่นะครับ สามไปปลายสี่ต้นๆ ถ้าไม่ไม่เยอะเกินไปนะครับ มา นาวาร่าแคปออโต้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ แคลิบอย มีให้ครบ แม็กแท้ขอบ สิบแปด ยางใหม่ๆ กิบกิบแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ เอาไปครับเดือนนี้นะครับ จุกๆไป แถมไปคุ้มๆ มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆครับ สบายใจได้นะครับ มีนาทีศูนย์ให้ปีหนึ่งฟรี แถมให้คุ้มๆครับ มูลค่าหลักแสนนะ คันนี้ทะเบียน ห้าหกหนึ่งสอง ปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้ สี่ประตูรีโวครับ สวยเดิมได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายขับสนุกนะ รถเดิมๆนิยมใช้ครับ เครื่องอืดถึกทนแบบนี้นะครับ ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ ผมบอกกันนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ครับ ผ่อนหมื่นหนึ่งมา มากันต่ออีกคันสีดำ รีโว สี่ประตูสีดำ เกียร์ manual นะ ตัว E พัท ปี สิบแปด ไมล์แสนเดียว ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน กว่าบาท แปดพัน กว่านะ คันนี้ก็ยังไม่ติดจองนะครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกันสีดำ สี่ประตูยกสูง สวยๆ เดิมๆครับ และที่สำคัญนะครับ นี่สีหายาก สีเทาแลมโบ หากันจังนะครับ หามาแล้วก็ซื้อด้วยนะครับ มาอุดหนุนเป้ด้วยนะถามให้แล้วนะครับไอ้สีเทาแลมโบนะครับไอ้สี baby blue สีหายากแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปียี่สิบสามนะ warranty ศูนย์เหลือนะครับ warranty ศูนย์เหลือนะครับสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ก็เหลือประมาณปีหนึ่งอ่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอ่ะเหลือปีหนึ่งแล้วไมล์แค่สองหมื่นโลนะครับไมล์สองหมื่นโลหน้าใหม่ครับดูครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้า Ultimate เลยนะนี่หน้าใหม่ครับมันคือตัวหน้าเดียวกันกับตัว MU-X Ultimate เลยนะเหมือนกันเดะต่างแค่ไม่มีหลังคาด้านท้ายแค่นั้นเองสี่ประตูออโต้ครับกล้องถอยจอพร้อมพร้อมกับรถเดิมๆไมล์สองหมื่นอ่ะเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองครับดอกเบี้ยสองบาทกว่ามีให้สนใจโทรนะครับแคปจอโทรหาเป้ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับและใครหากระบะเงินสดครับเป้มีให้เลยสี่ประตูนิสสันครับคันนี้นิสสันนาวาร่าสีเทาดำนะครับสีเทาดำรถบ้านนะครับจากนนทบุรีคันนี้เดิมๆครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเงินสดนะโทรมาได้นะครับจากไฟแนนซ์ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับมีน่าจะมีที่นึงแหละแต่ไม่รู้ว่าต้องต้องดาวแหละครับอาจจะต้องดาวนะคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับรถปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับสี่ประตูเดิมๆนะครับคันนี้สี่ประตูเดิมๆโทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับตรงนี้เป็นรถเก๋งเนาะรถเก๋งก็มีนะถ้าอยากได้รถเก๋งก็โทรมานะครับ Fortuner มี มี X มีครบหมดที่นี่นะครับมีครบนะเดี๋ยวหาให้ดูรถตัวสไตล์ออฟโรดนะครับเป็นตัวสี่ประตูนะครับรถยกสูงตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดสาม นะครับ สองจุดสาม ไมล์ หมื่นเจ็ด ห้าแสนห้าหมื่นเก้า นะครับรถปียี่สิบสองนะรถปียี่สิบสองนะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีปีหนึ่งครับแถมไปให้เลยนะครับตัวนี้เป็นรถสไตล์ออฟโรดยกสูงนะครับแม็กแท้ยางใหม่ดันหลอบด้วยนะครับยาง สองหมื่น นะครับรถปียี่สิบนะครับยางปียี่สิบนะสีบอลนะครับสภาพเดิมแบบนี้เกียร์ manual นะเกียร์ manual หก speed กล้องรอบคันนะครับกล้องมีให้ครบแบบนี้เลยสวยจริงนะครับหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่อึดทนแบบนี้นะครับไฟหน้าแบบ quad eye ด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์สี่ดวงนะครับไฟ daytime ก็ครบครบอึดถึกทนสวยนะครับน่าใช้มากสนใจโทรเลยครับแบบนี้เบอร์เป้นะครับ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับปรึกษาได้นะครับออกได้ทั่วอาชีพทุกจังหวัดนะส่วนกระบะรีโวครับสี่ประตูออโต้ปีสิบเก้าเป้มีสามคันเข้ามาใหม่ซื้อมาสามคันใหม่ๆเลยนะครับรถเดิมหมดน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับและทะเบียนสามศูนย์ห้าห้าคันนี้นะครับราคาอยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน กองนาแถมให้ประกันเครื่องเกียร์ฟรีหนึ่งปีแถมให้เลยนะครับมูลค่าเป็นแสนแถมให้โปรนะครับรีบทักหาโทรหาเป้นะครับอยากได้รถสวยคุ้มค่านะครับแล้วก็ของแถมคุ้มๆโทรหาเป้นะครับที่เพชรยนต์นะขายมายี่สิบห้าปีนะครับก็บอกเลยว่าการันตีในคุณภาพให้นะครับมีการันตีรับประกันให้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง หมื่นหนึ่ง นะครับคันนี้นะครับยกสูงสี่ประตูออโต้ครับติดต่อมาได้เลยแม็กแท้เดิมรถสภาพเดิมสวยสีบอลเงินนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้า ถ้าปียี่สิบ ห้าแสนสี่หมื่นเก้า นะครับนี่คันนี้นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้า สี่ประตูมี Carryboy ให้ครบครบแม็กแท้เดิมนะครับรถตู้ก็ยังมีนะครับรถตู้ช่วงนี้ก็มีเข้ามาเหมือนกันหน้าสั้นหน้ายาวมีครบหมดเลยนะครับ มีให้ครบนะครับจบที่เป้มาหาเลยนะครับอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจครับผมวิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับพร้อมตรวจสอบกิจการจะค้าคงค้าขายร้านชงร้านชำนะครับทำสวนยางกรีดทุลุงทุเรียนทำทุลุงทุเรียนออกได้หมดนะครับ และก็ไฮไลท์เลยนะนี่ครับ นาวาร่านะครับนาวาร่าสีดำ ตัวชุดแต่งเป็นสีดำตัวรถสีขาวเรียกว่าขาวดำโคตรหล่อนะครับ ย้ำว่าโคตรหล่อเลยแบบนี้นะครับ สนใจทักหาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ค่าตัวอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย บาทรายได้ หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ซื้อได้อายุงานเกินหนึ่งปีซื้อได้ทุกคันนะครับที่รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์ manual นะเกียร์ manual ปีสิบแปดนะครับสี่ประตูสวยๆ Black Edition แบบนี้นะครับไม่ใหญ่พลาดกันนะครับตัวใหม่ลายสวยกริบๆเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลครับติดต่อหาไปได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด และที่สำคัญเลยครับ X Series นะครับหายากและเข้มมีคันเดียวนะ เหลือคันเดียวแล้วครับมีคันเดียวเป็นรถบ้านนะครับสี่ประตูยกสูง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับตัวพิเศษตัวท็อปแบบนี้นะครับ ดูดูดันดูดูดำดำหล่อๆนะครับสีดำแม็กขอบสิบแปดนะครับนี่ยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้น แถมยางใหม่ยางใหม่สี่เส้นไม่หกหมื่นห้าพันครับเอาไปสวยๆแบบนี้ ผ่อนนะครับประวัติสายนะครับประวัติสายไม่มีเครดิตผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับถ้ามีเครดิตนะครับผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับประมาณนี้สี่ประตูออโต้หล่อสวยเดิมครับดูครับสีเดิม กระจกไฟฟ้า ด้านหน้าของเดิมแบบนี้นะครับ รถเดิมไม่มีชนครับไม่มีชนนะครับสภาพสวยงามนะ แม็กเลเนอร์กริบกริบใหม่ๆนะครับ แม็กเลเนอร์กริบใหม่กล้องถอยจอมีให้ครบ สภาพกริปใหม่แบบนี้สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ กระบะแคปเตี้ยมีให้ครับนี่เลยปียี่สิบสอง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน รถเดิมเพนแคปเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะครับหรือจะเอาปีสิบเก้าครับ หน้าหล่อแบบนี้ครับเกียร์ออโต้สีขาวมีแคลิบอยให้ครบ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นี่เลยนะครับสวยเดิมนะครับสีขาว สีขาวหล่อๆนะครับรถเดิมทั้งลำสภาพสวยงามโทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับถูกสุดแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นาวาร่าปีสองพันสิบนะครับนาวาร่าปีสองพันสิบครับคันนี้ ด้วยเดิมๆสวยๆหล่อๆนะครับนาวาร่า สองจุดห้า นะครับตัว Caliber ตัวนี้นะครับเครื่อง common rail วี เอ็น Turbo หก speed เกียร์ manual หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับขายเงินสดนะครับผ่อนได้ไหมได้แต่ต้องดาวนะครับเราก็จัดให้ได้สนใจโทรได้เลยนะครับ ก็สนใจคันไหนคันไหนโทรหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และทักหาโทรหาเป้ปรึกษาฟรีนะครับ ออกรถศูนย์บาทก็ใช้เงินก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเลย ออกได้ทุกอาชีพครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ